โอเคนะครับ อยู่กับผมรายการ Kim Gamer TV เนี่ยผมก็จะมาอัพคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ กับคุณบีนะครับ แล้วก็คุณน้ำนะครับ คุณนู้นหนุ่มสกินคนนู้นแล้วก็คนกลางนี่ไม่รู้จักนะครับ โอเค เปิดเสร็จแล้ว บอกเขากันครับ เปิดแล้วเปิดแล้ว โอเค โอเคนะครับ
เออหลับดีกว่า
โอเค ผมก็เล่นไปแล้วนะ ตอนนี้เป็น EP 4นะมาชีวิตรอดของน้องเขานะครับ แต่ผมเพิ่งมาเล่นไง โอ้โห สุดยอด โคตรโคตรของโคตร ultimate ครับ <laughs> น่าเบื่อ น่าเบื่อจริงครับเล่น
อ๋อ มีครับ มีครับ
เบื่อครับ <laughs> ด่ากันเละเลยอะ ผมไม่รู้ไปไหนครับ ตอนที่ผมกำลังจะเปิดคลิปอะเขาพูดอะไรกันก็ไม่รู้ ต่อยไปต่อยมากัน <laughs> แม่งโคตรไอ้นี่
เซ็งกับผู้หญิงจริงเลย
นั่นน่ะ <laughs> โอเคโอเคโอเค ช่างเขาเถอะครับ ผมก็จะวิ่งมาแถวๆนี้สักแป๊บอุ้ยทุ่งหญ้า
โอ้ นี่บ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห คนนี้มาปุ๊บวิจารณ์เละเลยครับสุดยอดคนนี้ แม่งโคตรโหด <laughs> นี่บ้านเหรอนี่ โอ้ได้ยินไหมถ้าไม่ได้ยินผมจะเร่งเสียงให้แล้วกัน คงจะดังสนั่นเลยแล้วกัน
เฮ้ยสวัสดีแกชื่ออะไร
อาจารย์ผมไม่ได้เข้ามาจริงก็อัดกับอาจารย์นะแต่แม่งไฟล์เสียไอ้สัตว์
อ้าว
เสียคลิปฟรีหนึ่งคลิปเลยคลิปดีๆ
ผมชื่ออะไรก็ได้ครับผม
มีคุณภาพ
เฮ้ยมีนั่งตอนไหน
อันนั้นหามาก คลิปนั้นอะอยากให้คนดูจังเลยแต่ว่าแบบ
เดี๋ยวมานั่งหลังผมนะครับ เฮ้ยไอ้ม้าไปไหนวะ ไปอึครับผม
กูรำคาญชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเลิกพูดกันได้ไหมมึงเขียนกันไม่เป็นเหรอวะ เฮ้ย
อ้าวสวัสดีน้องสาว
ผมรำคาญพวกมันมากเลยครับ มันเป็นคุยกันวะ โอ้ไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว
เป็นสายย่อเหรอ
สายยอพอง โอเค มา
What?
จะไปทำอะไรกันต่อดีครับ
มันสายย่อชัดเลย เอาย่อเลย ย่อเลย
เขียนไม่เป็นเหรอ บอกเขาก่อน เขียนไม่เป็นเหรอ
อ้าวไปขี้เกียจย่อเหรอ เอาสายย่อสายย่อ
ไม่เป็น
สายย่อสายย่อสายย่อ
เหรอ
เอาย่อย่อย่อเอาย่อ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 ย่
ยอพอง <laughs> ขอไปสำหรับคำหยาบด้วยผมรำคาญจริงๆอะแม่งโคตรรำคาญเลย คนอื่นเขาเขียนกันหมด
ก็คนมันขี้เกียจเขียนดีหว่า
ขอร้องแล้วครับ เขียนเถอะครับ ผมไม่นี่ครับรำคาญครับ ผมไม่นี่อยู่ ขอร้องอะเงียบเถอะครับ
ใครแม่งตบกันวะ
เขียนเถอะ เขียนเถอะ ขอร้อง ขอร้อง ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเคนะครับ กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้คลิปค้าง เมื่อกี้ค้างครับ ค้างไปนิดนึง ผมก็เลยต้องตัด ตางเป็นไรอ่ะมึงเป็นโรคตาแดงเหรอ แม่งเป็นโรคตาแดงครับคนนี้ แหมไปว่าเขาดูตากู ดูตากูนี่ กูก็เป็นโรคตาแดง <laughs> แต่ไม่แดงทั้งตานะครับ <coughs> มีตาขาวอยู่ เรามาเผาเนื้อกันดีกว่า เรามาเผาเนื้อกันดีกว่า ใครตีกูวะเดี๋ยวกูตบหัวทิ่มเลย เอ้ย มีอะไรแม่ จะ2 โมงแล้วบ่าย 2แล้วแม่ บ่าย 2 2 นาทีแล้ว แม่เมาแล้วแม่เมาแล้วโอเค เฮ้ยต่อยไม่ได้
พี่เปี้ยวงับพี่เปี้ยวงับใจเย็นงับยังไม่อยากไป
อย่าตีผมครับผมไม่เกี่ยวครับผมแค่มาซื้อข้าวเหนียวให้แม่เฉยๆครับ
พี่คิมจะบอกว่าพี่น้ำอายุ13เหมือนพี่อ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเหรอครับอย่างนั้นเลยเหรอ เสียงเราก็เป็นเด็กดีนี่ไม่น่าเป็นเด็กไอ้นั่นเลยนะฆ่าเลยเราอะ
พี่คิมโดเหล็กหนูไปทำดาบหนูจะโดอาหารพี่คิม
ผมขอโทษครับผมขอโทษ เอาชิบหายแล้ว ไม่โอ้โหอะไรครับนี่เป็นนักฆ่าแล้วโอ้โหสุดยอดหนีแล้วกูโอ้ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ โอ้โหมาเลยพี่ควันดาบได้แล้วมาเลยน้องบีมาเลย มา อย่าเตะพี่เลยนะพี่ขอโทษ น้องบีอย่าไม่น้องบีอย่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาเล่นด้วยอย่าตีกู ไอสัตว์เอ้ย ขอคำหยาบนิดนึงนะครับโอเคเขาไม่ทำอะไรผมแล้ว น่าจะนะน่าจะไม่ทำอะไรผมแล้ว
โถอีพี่สั่งคังอีพี่เลย โอ้ยบักคี
ด่ากูอีกกูทำอะไรผิด โอ้ยโอ้ยน้องบี มึงฆ่าพี่ทำไมพี่ทำอะไรผิดครับพี่ทำอะไรผิด เฮ้ยแม่งเอ้ยหัวร้อน ด่ากูพี่สั่งครั้งแล้วก็มาฆ่ากูอีก จริงๆผมไม่มีสั่งครั้งนะครับบอกไว้เลย <laughs> เอาอีตาแดงนี่แม่งเงียบเลยฆ่าทิ้งแม่งเลย ไปลงมาในน้ำน้องๆ โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยมันเสียหมดแล้วเนี่ยแปลงอ่ะ แปลงมันเสียหมดแล้ว ไอ้เหี้ย อ่ะพี่ให้น้อง เอาไปเลย โอ้โห อะไรวะ กูจะมาเล่นดีๆสักหน่อยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูฆ่าทิ้งเลย อือหือไม่ไหวกับชีวิตมึงแล้วนะ นี่อีสัตว์นี่ เหี้ยเล่นเหี้ยไม่รู้เรื่องกูรำคาญสัตว์ หัวร้อนหัวร้อนดูคลิปที่แล้ว พี่โดนรู้แม่งหัวร้อนเฉยเลย ไงวะไงวะ มา ใครเทพกันวะ นี่อ๋อถอยหลังถอยหลังอ๋อ ปุ๊บปุ๊บ มันตีไม่ไปครับแหลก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 อ๋อ โหเหี้ยแหลกแล้วประการ อุ้ยหน้าจอสปินด้วยโอ้ยสปิน อ่ะตีกูไปเออ มึงคิดจะเป็นวันพันแมนเหรอ มึงคิดจะเป็นวันพันแมนเหรอ ฮะมึงคิดจะเป็นวันพันแมนเหรอมึงคิดจะเป็นวันพันแมนเหรอ ฮะเอามันมาต่อยกับกูเนี่ยมา โอ้โหน้องเลวเว้ยเชี่ยนี่ กูไม่เห็นเป็นน้องนี่กูจะฆ่าให้ นี่เลือดแตกหมด
มาเลย1580มึงฆ่ากูก่อนไอ้เหี้ย
ใครเก่งกว่ากันคะถามหน่อยโอ้ชนะเก็บสองเลยเก็บสองเลยเก่งจริงเลยผมเนี่ย <laughs> อย่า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 แล้วน้องอย่านะอย่าน้องวีอย่านะ อย่า อย่าอย่าไม่ดีไม่ดีน้อง พี่แค่มายังสันติสันติ โอเค
เอาไม่เตะไม่ได้เหรอคะพวกมึงหาเรื่องกูก่อนนี่
เป็นผู้หญิงอย่าปากมากครับเดี๋ยวปากแตกเดี๋ยวปากแตกก่อนหน้าหนาวแล้วคุณอะ ปล่อยกูหนีที่เนี่ย แม่กวนตีนพี่หอยหลอด
นี่ว่าจู่ๆก็มาฆ่ากูกูแค่ไป ขี้แป๊บเดียวนะกูอ่านคลิปใหม่แล้วกันรำคาญ
ไอ้นี่รู้ <laughs> โอ้ยใครรู้รหัสเข้ามาละโอ้ยมีคนรู้รหัสด้วยโอ้คนนี้เก่งว่ะ ไม้ฝน ฝน น่าจะเป็นเพื่อนของอีคนที่ด่าผมเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นเพื่อนกัน โอเค10 นาทีผมก็จะปิดคลิปละ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไร้สาระสุดๆที่ผมเคยอัดมาแล้วนะครับ แต่คลิปที่แล้วที่ผมอัดตอนนั้นยังอัดไม่เป็นนะแม่งโคตรมึนชิบหายเลย คลิปนี้ก็น่าจะมึนเหมือนเดิมนะครับถ้าผมพูดไม่เข้าใจไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ
นี่ทำไมต้องเรียกขอกัน
สมมติผมเล่นแบบไม่มีเสียงแล้วกัน
สกินสวย
เพราะว่าผมพูดมาก บอกไว้เลย พูดมากจริงๆ เด ดีเดดีเดดีเด เดดีเด ดีเด เด เอาไอ้นี่เอากูทำอะไรผิดอ่ะกูทำอะไรผิดฮะ
สวัสดีครับชื่อน้ำเกมเมอร์ครับผมวันนี้ผมจะมา cast เกมเหมือนเดิมครับ
ผมทำอะไรให้มึงเนี่ยไอสัตว์กูจังละไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรำคาญชิบหายเลย
อัดคลิปใหม่เออคลิปเก่าเมื่อกี้
เอาลุมกูอีกเอา เออมาลุมมาลุมมา
กูลบไปละ
มามามา
คือว่ามีคนตบกูอ่ะ
มามา มามามาเก็บคิวเก็บคิวฟรีมา
คือผมเป็นคนที่ปากเสียมากเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ
เออ
ไอ้อยู่ด้านหลังเหรอ
ไอสัตว์มามาอ่ะ
คือไอ้คนเนี้ยผมอยากฆ่ามันมากเลย
น่าจะหลุดแล้วล่ะ นั่นไงกูว่าแล้วกูหลุดเอง
ขอฆ่าสักครั้ง ครั้งกูจะดีใจด้วย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันไร้สาระมากสวัสดีครับ